ฮัลโหลวิน
ฮัลโหลมา
ทำอะไรจ๊ะ
ล้างจานค่ะมีอะไรกินไหมหิว
แมวนี้ขนานใช่นะ มีวันนี้ ทำขนมปังหน้าตั้ง เคยกินข้าวตังหน้าตั้งใช่ป่ะ
เคย
แต่วันนี้เป็นขนมปังเพราะว่าเราไม่มีข้าวตังไงเออ
เอาเหรอ โอเคได้
มาเลยมาเลย แป๊บเดียวนะ เดี๋ยวแม่ทำเสร็จแล้ว โอเค อันนี้จะเป็น เพิ่มความหวาน น้ำตาล เราใส่น้ำตาลปี๊บไปเลย แล้วก็เอาพริกไทยอีกหน่อยค่ะ นี่ เกลือนิดนึงซุป อาหารไทยเนาะ ขอแม่ใส่น้ำปลาหน่อยเถอะ โอเค อู้หอมจังเลย เดี๋ยวจะชิมดูว่ามันเป็นไง อืม อร่อย อืม อืม นุ่ม ไป ปิ้งได้ วินเตรียมตัวแล้ว เดี๋ยวปิ้งขนมปังก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า
กรอบเลย
วินมากินได้ วินมากินกันได้แล้วค่ะ
ไหน
นี่ไง ไปทำอะไรมา
อ่านหนังสือ
กินไปกินไป
ทำยากไหม
ง่ายมากค่ะ
อุ้ยหล่น
อันนี้จิ้มจิ้มจิ้ม
อร่อย
อร่อยเนาะ Madame Tuang Inspiring Culinary.